โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่กันอีกแล้วทุกคน คือตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ในช่อง SARAN นะทุกคน ก็บอกเลยนะครับ วันนี้เราก็จะ reaction เพลงพี่เขาอีกแล้วนะครับ ก็ซึ่งว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่สุดอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูไปลองฟังกันดีกว่าว่า มันจะสุดขนาดไหนนะทุกคนนะ ก็โอเคครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมไปดูกันเลยดีกว่าว่า เพลงมันจะดีแล้วมันจะเท่มันจะแบบสุดขนาดไหนนะทุกคน โอเคครับทุกคนไปเริ่มฮะ ว้าว โอ้เชโดอยู่ในค่ายมวยด้วย นี่ SARAN ต่อยมวยว่ะ เอาอีกแล้ว เออีกแล้ว เอย ย่า
อ่า อ่า
เอาแล้ว
อ่า ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาไม้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซ่มึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมป์มึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าในเอ
เอาดิ โอ้โห โอ้โห แม่งโคตรสุดเลย
ที เอ็ม หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะกูท้าหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยท้าบอกผัวเธอด้วยว่าลบมันช่วยให้ไม่หยุดเหลิงไม่งั้นชีวิต้จะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงราตรีนี้พวกกูครองเวลานี่คือนาทีฉุกเฉินทำได้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเรือสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชี่ยอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาไม่กูถามขนใครขอโทษที่รักเธออย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเธอขมไป
เย เย
เอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโปกโวกเวกโวยวายอย่าดีอย่าติดตลกกูตบกะโหลกคอมึงขาดมิดทำไมพี่วันมันถึงได้โหดลายนาดนี้บอยเธอไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมเรื่องมึงระวังมันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลงจากที่ที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คือที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกูเปิดโซน
้ เฮ้ย โคตรเท่
ถ้ามึงอยากตายมาฟังก็พูดมาโหดเหมือนยมมาทูตมาเล่นมึงกับไอสัตว์เกมดาบิชมึงวูวางควายโซฮาร์ดมึงอู้งานกว่าสายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกคนพี่ไม่ได้อยากรังแกเมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวาดระแวงแกกูแซงโค้งมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกันกัญชาบนกระบะเต็มหลังเคมทูฟ้ามึงห่างเวลา
โอ้โห โอ้โห โห เช็ดเท่ เย็ด
Bitch you know what I'm saying ของกับกูตอนไหนมึงได้ตอนนั้นอาร์จีเอ็นเพลย์กับเมียมึงแล้วแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาแก๊งมึงอ่ะเอาเอาไม้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์สัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซ่มึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมป์มึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ ที เอ็ม หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะ
พ่อมึงอ่ะโคตรสุดเลยว่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงมึงอ่ะนะทุกคน แม่งไอ้เหี้ยกูบอกคำเดียวเลยว่าโคตรสุดของสุดอ่ะเออ แม่งแบบ สุดจริงนะครับผมเดือดด้วยนะฮะแล้วแบบ ผมพูดคำเดียวเลยว่าแบบใครฟังเนี่ยคือมีต้องร้อนอ่ะเออพูดจริงๆอ่ะเออหมัดมึงต้องขึ้นอ่ะมึงต้องกำหมัดอ่ะเออนะครับเพราะเพลงแม่งสุดแล้วก็เถื่อนยิบหายเลยนะคนนะก็ บอกเลยนะครับว่าใครที่อยากฟังเพลงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะทุกคนนะแล้วไปฟังกันได้ในช่อง SARAN นะทุกคนนะเฮ้อนะครับก็บอกเลยนะครับทุกคนว่าแม่งเท่จริงเลยทุกคนนะก็โอเคครับทุกคนนะก็ ผมจะให้คะแนน เอาไปเลยครับแปดจุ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 ด แปดจุดแปดละกัน ก็เป็นเพลงที่สุดอีกเพลงหนึ่งแล้วก็มีคำหยาบสิบแปดบวกอีกคำหนึ่งนะฮะที่แบบบอกเลยว่าน้องๆทุกคนเนี่ยอายุไม่ถึงสิบแปดก็ อย่าฟังนะครับแต่ถ้าฟัง ถ้าอยากจะฟังก็ บอกพ่อแม่มา นั่งข้างๆแล้วก็บอกว่าขอฟังด้วยคนอะไรอย่างนี้นะครับก็ทุกคนจะได้ฟังกันนะทุกคนนะโอเคครับผมก็ขอบคุณช่องพี่ SARAN กันอีกครั้งด้วยนะครับผมยอดวิวดีทุกครั้งเลยช่องพี่เขาเนี่ยนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับคำพูดคำจาใดผมไม่สุภาพก็อย่าไปฟังกันนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วนะทุกคนนะแล้วก็ไปเจอกันใหม่เพลงต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่ด้วยนะทุกคนนะฮะเออนะครับผมต้องไปแล้วนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่เพลงต่อไปนะครับผมผลงานเพลงอะไรก็ติดตามได้เออไปละบ๊ายบาย